สวัสดีค่ะ มาพบกับสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกกันอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะเมย์จะเริ่ม แนะนำพวกไม้ใบนะคะบอนโคโลคาเซียนะคะ เพราะว่าที่สวนเราเนี่ยนอกจากจะมีมะเดื่อฝรั่งแล้วนะคะยังมีนี่ค่ะ เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ก็คือบอนอะโลคาเซียบอนโคโลคาเซียนะคะ อย่างตัวนี้นะคะก็คือบอนกระดาษด่างขาวนะคะ ซึ่งเมย์ก็ปลูกไว้พอสมควรนะคะ นี่ก็คือเมย์ก็จะเอามาปลูกลงในเข่งในดินอย่างนี้เลยนะคะ เวลาที่เราย้ายก็จะง่ายด้วยนะคะ คือยก หิ้วหูเข่งไปเลยนะคะ ก็เมย์ก็เริ่มปลูกเริ่มขยายพันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ ตอนนี้ เป็นไม้ประดับตกแต่งบ้านได้ด้วย เสริมบารมีได้ด้วยนะคะ และมันก็สวยงามด้วยขยายพันธุ์ได้นะคะ มีไข่ ให้เก็บมีหน่อให้เก็บนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะไข่ แล้วก็ชำเง่า แล้วก็เก็บหน่อนะคะ ค่ะอย่างอันนี้ก็คือแบบใบมันเสียแล้วนะคะ เราก็ตัดออกก็ได้นะคะ ตัดออกเลยก็ได้ มันจะได้ไม่เป็นเชื้อราลุกลามไปนะคะ อย่างกิ่งนี้ก้านนี้ก็ ตัดออกเลยก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเร่ง ให้แทงหลอดใหม่ด้วยนะคะ ให้แทงหลอดใหม่ขึ้นมาด้วย นี่ค่ะ แทงหลอดใหม่ก็คือแบบนี้ แบบนี้ค่ะจะเรียกว่าหลอด นี่ค่ะ ไม้ใบอะค่ะ ส่วนใหญ่จะเรียกใบที่จะงอกใหม่เนี่ยว่าหลอดนะคะ มันเป็นศัพท์ของวงการไม้เนาะ <laughs> การบำรุงของเมย์นะคะ เมย์ก็จะใส่ผสมส่วนผสมดินนะคะ มี ปุ๋ยมูลสัตว์นะคะ ปุ๋ยคอก ดินทรายนะคะ เศษใบไม้ เศษใบก้ามปู ผสมไว้อยู่แล้วนะคะ ในดิน ปุ๋ยก็ ใส่ปุ๋ยสูตรทั่วๆไปนะคะ คือสูตรทั่วๆไปคืออะไร คือสูตร 15 15 15 16 16 16 ใส่ได้นะคะ ครั้งละน้อยๆ ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะมันจะ ดูดไปใช้ไม่ทันแล้วก็รากจะร้อน อันนี้ก็อย่างเนี้ยค่ะ ใบที่มันเป็นสีขาวอะค่ะ มันก็จะอ่อนแอต่อ สภาพอากาศเนาะ อันนี้ก็คือโดนน้ำฝน ก็เป็นรูได้นะคะ เป็นเชื้อราแล้วก็เป็นรูได้ นี่ค่ะ เลี้ยงใบขาวๆเนี่ยใช่ว่าจะดีนะคะ โตช้าแล้วก็ยังต้องมาทนุถนอมมันอีกนะคะ แต่ว่าความสวยของบอนกระดาษด่างขาวก็อยู่ตรงที่สีด่างขาวนี่แหละค่ะ ลวดลายของแต่ละใบจะไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เราจะได้ลุ้นกันทุกใบว่ากางออกมาใหม่อย่างเงี้ย สวย อะไร สามารถปลูกได้ทั้งในเข่งในกระถางลงดินนะคะ หรือว่าจะปลูกกับวัสดุอะไรก็ได้นะคะ อย่างสองต้นนี้ก็ปลูกในกระถาง แบบนี้ค่ะ เป็นกระถางอ่างบัว เจาะรูด้วยนะคะ เพราะว่าพืชตระกูล อะโลคาเซีย อะโลนะคะอะโลจะไม่ค่อยชอบน้ำ แฉะน้ำขังนะคะ แต่ถ้าเป็นโคโลคาเซีย ได้เลยชอบอยู่ได้หมดนะคะ ค่ะ การขยายพันธุ์ของบอนกระดาษด่างขาวนะคะ ก็จะมีทั้งเพาะไข่นะคะ แล้วก็ผ่าเง่านะคะ ตรงส่วนที่มีตาของ ต้นบอนกระดาษนะคะ เอามาชำหรือว่าแยกหน่อนะคะ อย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะไข่ค่ะ เพาะไข่ก็จะงอกใบขึ้นมา ต้องมาลุ้นนะคะว่าไข่ที่เราเพาะแล้วอ่ะ ออกมาจะเป็นสี เขียวล้วน ขาวล้วนที่เรียกว่าเผือก หรือว่าจะออกมาเป็นลวดลาย เขียวสลับขาวสวยๆนะคะ เพราะไข่มันจะต้องลุ้นนะคะ แต่ถ้าเราแยกหน่อ หรือว่า ผ่าเง่าอ่ะ มันจะได้เป็นลวดลายตามต้นแม่เลย ไม่ต้องลุ้นนะคะ พอ รดน้ำนี่เอา วิธีการรดน้ำก็คือ เราต้องมาสังเกตดูค่ะว่ากระถางมันหนักอยู่ไหมนะคะ ถ้ากระถางหนักอยู่ก็แปลว่ายังมีความชื้นมีน้ำอยู่ก็ไม่ต้องรดนะคะ เพราะว่าบอนกระดาษด่างขาวอ่ะไม่ได้ชอบน้ำชื้นแฉะนะคะ ทำให้รากเน่าเลย ราคาก็เป็นไปตามราคาตลาดนะคะ มันจะมีช่วงถูกช่วงแพง โอเคค่ะ ค่ะยังไงวันนี้นะคะเมย์มาแนะนำบอนกระดาษด่างขาวนะคะ หรือชื่อ สากลก็คืออะโลคาเซียมาโคไลซอสนะคะ ให้เพื่อนๆพี่ๆรู้จักนะคะ เพราะว่าที่สวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกของเมย์เนี่ยไม่ได้ปลูกมะเดื่ออย่างเดียวแล้วล่ะ แล้วก็จะมีพวกไม้ใบไม้ประดับนะคะ ไม้กระแสไม้มงคลต่างๆนะคะ เข้ามาเพิ่มด้วย ยังไงฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยติดตามนะคะ ไว้ EP หน้าเมย์จะแนะนำพืชไม้ ใบไม้กระแส นะคะ ไม้ประดับไม้มงคลตัวอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเมย์ลาไปก่อนกับบอนกระดาษ ด่างขาวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมย์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ